สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินตำกระท้อนนะคะตำกระท้อนยั่วๆด้วยกันค่ะ
ใครเป็นคนตำ ใครเป็นคนตำ
พอดีเพิ่งกลับจากนาหว่านข้าวมานะคะ ก็เลยแบบว่า
บ้านตรงไหน
เจ๊ทำไมเจ๊สลอ กลับมาก็เลยแบบว่าอยากกินของเปรี้ยวนะคะ ก็เลยแบบว่า ตำกระท้อนนะคะ กินฝนก็กำลังมาค่ะ แซ่บ ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
ใครเป็นคนตำ
แซ่บ อยากออกกล้องเหรอคะ นี่ค่ะแซ่บมาก
แล้วมานั่งท่าฮับหลานก็บ่เป็นเวล่ำเวลา
แกไม่มีนาฬิกา นี่นะคะ กลับมาจากกรุงเทพแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติอยู่บ้านค่ะ
ได้กลับมาแต่โดนแล้ว
เจ๊อยากออกกล้องไหมคะ ทัดดาวชอบแบบว่าเอามาตำนะคะตำเหมือนตำส้มมะละกอน่ะ อร่อย ยำก็อร่อย วันนั้นหลานซื้อให้ถ้วยหนึ่งเท่าไหร่วะ30 บาท ก็อร่อยมากเลยนะคะ ยิ่งแบบว่า แช่เย็นข้ามคืนอ่ะ อร่อยมาก เม็ดโตๆค่ะ ยั่วมาก มันตกอยู่หนองละหารแล้วมันก็ผัดไปทั้งเก่าอีกแล้วเนี่ย
มันสิตกบ่มื้อนี้
หืม
ฮะ มันสิตก
ฉันย่านมันคือเมื่อวานนี่ไหม ตกอยู่ฝากหนองแล้วก็บ่มาฮอดเฮาเด้ ตกอยู่แถบละหารแล้วก็ไปหนองดูแล้วก็ไปพุ่น มันจาพุ่น
บ่แบ่ง เว้าแต่เรื่องหำ
เจ๊ค่ะออกกล้องอยู่ค่ะ เจ๊จะมาพูดเรื่องผู้ชงอะไร อยากออกกล้องก็ไม่บอก ไปกรุงเทพรอบนี้ก็ ไปทำตั้งแต่บุญนะคะ ที่วัด ไม่ได้แบบว่า ไปท่องเที่ยวราตรีนะคะ แต่ว่าเดินสายทำบุญอย่างเดียวเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา 6-7 วัน มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
สบายท้องแล้วนะคะ
กระท้อนยั่วๆค่ะ แมงวันก็เยอะ
สบายท้องมากเลยค่ะ
อบอ้าวมาก
กินแล้วมันสบายท้องค่ะ
เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่คือแล้วค่ะ ลมพัดหนีหมดแล้ว ว้าย
ไม่ได้กินดีได้ปะเนี่ย เอาลงเถอะ
ดีดีนะที่แบบว่าจับไว้ทันเจ๊คะ
มันจะเหี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาพบเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องทัดดาวอินดี้นะคะ ไปแล้วค่ะ